ความหลอนครับ ซึ่งปกติเราก็เห็นหลอนหลายอย่างนะฮะหลอนจากยาเสพติด หลอนจากเหล้าหลอนจากอะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่ตัวนี้คาดว่าน่าจะหลอนจากเหล้าขาว เนื่องจากช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นช่วงวันหยุดยาวนะฮะไม่รู้จะไปไหนฮะก็เลยต้องกินเหล้าขาวนะฮะในแคมป์คนงานแต่ทีนี้เกิดอาการหลอนครับ โทรไปหากู้ภัยนะฮะซึ่งคนหลอนเนี่ยเป็นอดีตนายทหารพรานนะโทรไปที่กู้ภัย1669นะบอกว่าให้มาช่วยเหลือภรรยาที่ติดอยู่ในโพรงดินหน่อย ไม่มีอากาศหายใจนะฮะกู้ภัย เชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่งนะแต่จำเป็นต้องออกเขต พบอย่างที่บอกนะฮะพบเห็นคนหลอนเนี่ยใช้มือเปล่าขุดดินโดยอ้างว่าภรรยาเนี่ยติดอยู่ใต้ดินนะ ต้องพาไปสงบสติอารมณ์นะฮะเบื้องต้นเนี่ยพบว่าดื่มเหล้าจนหลอนนี่เองครับนี่แหละฮะเหตุการณ์นี้เปิดเผยนะฮะว่า เมื่อคืนวันที่17ที่ผ่านมาเนี่ยเองเนี่ยหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยรับแจ้งนะฮะ ว่ามีชายอายุ35 ปีเนี่ยขอความช่วยเหลือนะฮะ ก็ได้รับโทรศัพท์แล้วก็พาหน่วยกู้ภัยเนี่ยจำนวนประมาณสัก30 คนเองเดินทางไปที่ตำบลก้านเหลืองอำเภอนางรอง เพราะหากว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็ต้องเร่งช่วยเหลือให้ทันท่วงที เมื่อกู้ภัยไปถึงก็พบนะฮะจุดดังกล่าวเป็นแคมป์คนงานสร้างถนน เบื้องต้นเนี่ยกู้ภัยได้ให้ตำรวจนะฮะเข้าไปตรวจสอบด้วยเพื่อให้ ข้อมูลพบนายอุ้มนะฮะอายุ35 ปีมีอาการคล้ายกับคนเมา กู้ภัยพยายามซักถามว่าแฟนชื่ออะไรแต่นายอุ้มเองก็ไม่บอก บอกแต่ว่าภรรยาเนี่ยติดอยู่ใต้โพรงดิน แล้วพยายามยกมือใช้มือเปล่าในขุดดินให้กู้ภัยเห็นแต่ดูอาการแล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับว่าจะมีคนติดอยู่ในดังกล่าวนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงเขานิดนึงฮะ เริ่มคลิปเลยฮะ
ที่แจ้งเหตุคนตกลงไปในบ่อถูกต้องไหมครับ ครับผม ผมเลี้ยวซ้ายบ้านสิงห์มาแล้วนะเข้าไปลึกไหม ประมาณ9 กิโลเขาหายเข้าไปแบบไหนอะไรยังไงรายละเอียดขอรายละเอียดหน่อยผมทีมกำลังสนับสนุนให้เอาอุปกรณ์มาสนับสนุนในที่เกิดเหตุอยู่ ที่ของแล้วนะ
รู้อยู่
แกจะให้กู้ภัยช่วยอะไรเนี่ยแกเห็นกู้ภัยว่างหมด7 วันอะไรกู้ภัยทำงานเยอะนะ
ก็รู้อยู่แต่อยู่ในนี
ใครอ้ยู่ในนี้ล่ะ
ผมบอกว่าเมียผมโอ้
เมียชื่ออะไร ออกชื่อโอนชื่ออะไรนะโอนโอน เรียกมันออกมา เรียกมันออกมาเลย
อย่าลีลาเลยพี่คุณเถอะ
แกกินเหล้ายี่ห้ออะไรเนี่ยผมจะบอกผมจะ
40
เข้าไป
โอ้พี่เอ้ยให้ผมกราบเถอะดิ
เข้าไป เข้าไป
หมดไม่เห็นรุ่งบาโอ้ย
ค่ะ โอ้
ถ่ายติดไม่เข้าปากเมื่อกี้เนี่ย
ถ่ายติดค่ะ
เมียนอนอยู่บ้านแล้วมั้ง
อยู่ในนี่แหละ
ฮะ พุ่งใส่ที่เขาเข้ามาข้างหลัง แกเมาหรือแกเสพแถวนี้
ไม่ตายหาอะไรมันอยู่ในนั้นเอง
เออมันจะนอนแหละมันถึงเวลานอนแล้วพี่ไปเช็คอยู่บ้านไปเช็คอยู่บ้าน
ถ้าเมียผมตายเอา
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูช่วยให้
เท่าไหร่ พูดมาเท่าไหร่ เอาจริงๆนะ พูดนะ โอ้ยมันจะเป็นไรเนี่ย
ครับจากการสอบถามนายณัฐพงศ์นะครับ กลัดเกลิกนะครับอายุ37ปีชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านดังกล่าวเนี่ยบอกว่านายอุ้มเนี่ยเป็นคนที่อื่นมาทำงานเป็นคนงานก่อสร้างถนนบริเวณพื้นที่นั้นนะเห็นเขาเป็นคนชอบดื่มเหล้าขาวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนตัวน่าจะหลอนจากเหล้าขาวนั่นเองซึ่งนายอุ้มเนี่ยเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยได้ เป็นอดีตทหารพรานเก่าแล้วเขาได้สอนภรรยาเขาเนี่ยไปแอบหลบซ่อนตัวเป็นการซ้อมการหลบภัยแต่เผอิญว่าพลาดท่าเองเนี่ยภรรยา ถูกดินทับก็เลยแจ้งหน่วยกู้ภัยเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของนายณัฐพงศ์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงครับ
ครับ อันนี้มันเรียกว่าอันนี้ผมก็เพิ่งมาจากบ้านเมื่อวาน
กินเหล้าบ่
ครับกินเหล้ากันเลย
กินเหล้าแล้วก็
นี่ก็อยู่สองคนแล้วคนขับรถข้ามนี่
เขาเพ้อบ่แล้วเขาหลอนบ่
อาจจะร้อนเลย
ปกติเขามีเมียไหม
ไม่รู้นะเพราะผมต่างคนต่างมาทำงานอยู่นะมันคนละบ้านกัน
อ๋อคนละบ้านต่างคนมาทำงาน ไม่รู้ว่าเขามีเมียหรือมาคนเดียว
ครับมาทำ
ปกติเขาพักอยู่ที่นี่บ่ทำถนนเส้นนี้
ครับ ส่วนเจ้าที่เองนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงทั้งโกรธก็โกรธทั้งโมโหก็โมโหนะฮะทั้งสงสารก็สงสารนะฮะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าเขาก็เหนื่อยจากการออกเหตุ7วันอันตรายมาแล้วนะฮะแต่ก็ต้องมาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเหตุการณ์จริงเองจะได้ช่วยชีวิตคนได้ทันนั่นเองครับนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะจากการหลอนจากการเมาเหล้าขาวนั่นเองครับ ทีนี้เราไปดูเหตุการณ์อีกการหนึ่งครับช่วงนี้เองเนี่ยเป็นช่วงใกล้หน้านาแล้วนะครับก็หลายคนเองก็จะมีการเผาทุ่งนาเผาไร่อ้อยต่างๆเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกรณีที่คุณตาวัย86 ปีนะฮะแล้วก็เผาทุ่งนาตัวเองเผอิญว่าระหว่างที่เผาเนี่ยลมกระโชกแรงครับเพราะเมื่อช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี่เองมีพายุ มีทั้งพายุฝนพายุลมต่างๆนี่เองลมกระโชกแรงทำให้ไฟเนี่ยลุกลามไปไร่อ้อยคุณตาเห็นไฟลามไร่อ้อยคนอื่นเขาก็รีบไปดับนะฮะแต่ถูกไฟคลอกตายเสียชีวิตครับไปดูเหตุการณ์นะฮะ เนี่ยฮะตาวัย 86 ปีนะฮะออกไปเผานาซังข้าวนะครับเพื่อเตรียมทำนาแต่ไฟไปลามไร่อ้อยอย่างที่บอกนะฮะ และสุดท้ายเองเนี่ยตนเองเนี่ยถูกไฟล้อมนะฮะไม่มีทางออกนะฮะ ก็ภรรยาของตนเองเนี่ยที่อยู่ทุ่งนาด้วยเห็นเหตุการณ์แล้วก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านที่ห่างไปประมาณสัก1 กิโลนะฮะแต่พอเพื่อนบ้านออกมาก็ไม่ทันแล้วครับพอออกมาแล้วก็พบว่าตอนนี้ไฟกำลังลุกไหม้ อย่างใหญ่เลยฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือคุณตาได้แล้วก็ไม่เห็นคุณตาเลยนะฮะจนไฟสงบจึงเห็นศพของคุณตาแบบนี้นะฮะก็ขอแสดงความเสียใจนะฮะก็ระมัดระวังนิดนึงนะฮะการที่จะเผา หญ้าหรือว่าเผาตอซังข้าวในช่วงนี้เองเนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้เองมีพายุฝนนะฮะแล้วพายุลมต่างๆที่เกิดขึ้นเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะสำหรับคนที่ทำนาทำไร่นั่นเองนะก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณตาด้วยครับ นี้ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะฮะที่เป็นกระแสสังคมเป็นอย่างมากนะฮะกรณีมีแรปสาวชาวไทยนะฮะแรปสาวชาวไทยมิลลี่นะฮะมิลลี่นะฮะได้กินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ เชิญชวนนะฮะกินมะม่วงนะซึ่งเป็นเทศกาล การแสดงที่ต่างประเทศเลยนะซึ่งเป็นกระแสสังคมนะฮะ พวกรถกงรถแก๊ปหรือประชาชนมากมายตอนนี้รอต่อแถวกินมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงตอนนี้ทำให้มะม่วงทุเรียนข้าวเหนียวขออภัยข้าวเหนียวมะม่วงนี้ขายดีทำส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าเองเนี่ยทุกภูมิภาคเองเนี่ยยิ้มด้านหน้าบานนะครับเพราะว่าจากคลิปที่มีการโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงในเวทีโลกอย่างนี้แหละครับ อ่ะก็เหมือนก่อนหน้านี้เองก็มีลิซ่านะที่เป็นกินลูกชิ้นยืนกินนะฮะก็ขายดิบขายดีไปตอนนี้ข้าวเหนียวมะม่วงก็ได้อันนี้ส่งไปด้วยนะฮะก็ดีนะฮะที่เป็นกิจกรรมแบบนี้ทำให้สินค้าไทยได้ขายดีครับ ทีนี้ ไปดูเหตุการณ์พายุครับท่านผู้ชมครับพายุที่จังหวัดนครนายกครับ พายุที่จังหวัดนครนายกเนี่ยเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้เองเนี่ยเกิดพายุโหมกระหน่ำมากเพราะว่ามีพายุเข้ามาประเทศไทยนะฮะทำให้ลมพัดเนี่ยนะครับป้ายโฆษณาป้ายต่างๆรถเข็นนะฮะเข็นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีการพัดต้นไม้นะฮะล้มลงแล้วส่งผลให้รถเก๋งรถกระบะในพื้นที่เนี่ยได้รับความเสียหายหลังคาเปิดกระเจิงแบบนี้เองฮะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับโดยเฉพาะวันนี้และพรุ่งนี้เองเนี่ยก็มีพายุตอนที่อ่านข่าวตอนนี้ก็ฟ้าร้องฮึมๆนะฮะอยู่ข้างบนได้ยินมาในห้องสตูเลยนะฮะก็ระมัดระวังนิดนึงนะสำหรับ ในวันนี้และวันพรุ่งนี้เองเนี่ยมีพายุนะฮะ อย่างหนักมากนะครับก็ส่งผลให้พื้นที่ดังกล่าวได้รับความเสียหายนะฮะก็ทำให้มีดอกไม้เนี่ย แล้วฝุ่นเต็มถนนเลยนะครับนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่จังหวัดนครนายกและมีหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเรื่องพายุนั่นเองครับ อ่ะนี่โหฟ้าร้องได้ยินไหมฮะ เดี๋ยวพยากรณ์อากาศได้ยินเสียงฟ้าร้องด้วยนะฮะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่กรมอุตุนิยมวิทยานะฮะพายุฤดูร้อนประเทศไทยนะครับฉบับวันที่ 10นะฮะก็คือบริเวณความกดอากาศสูงที่มีมวลอากาศเย็นนะฮะปานกลางแผ่ปกคลุมประเทศไทยนะฮะตอนบนและทะเลจีนใต้นะครับประกอบกับมีลม และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวเนี่ยพื้นที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนจัดนะฮะลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางภาคตะวันออกรวมไปถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลเองภาคใต้ มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะฮะโดยมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกเป็นบางแห่ง รวมทั้งฟ้าผ่าจึงขอให้ประชาชนระมัดระวังพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะฮะและหลีกเลี่ยง อยู่ในที่โล่งแจ้งต้นไม้ใหญ่และมีสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนั่นเองและขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรบริเวณถนนที่มีพายุฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดได้จากลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าได้สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระมัดระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางเกษตรไว้ด้วยนะครับนี่คือพยากรณ์อากาศวันนี้นะฮะแล้วก็ช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็วันนี้นะฮะทางทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงช่อง 13 สยามไทยก็หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ